นี่แหละเมียในฝันเปิดห้าภรรยาสายเปย์ทุ่มเงินซื้อของหลักล้านให้สามี อันดับ ห้า การวิภากร ภรรยาของนักร้องดังเสกโลโซ ที่ต้องบอกเลยว่าคู่นี้นั้นเขาผ่านอะไรกันมาอย่างมากมาย มีข่าวคราวให้เห็นกันอยู่ไม่ขาด แต่อย่างไรทั้งคู่ก็ยังแสดงความรักให้กันอยู่เสมอ อย่างล่าสุดการก็ได้ขอทุ่มเงินล้านซื้อรถหรูให้กับคุณสามีแบบปังๆ ด้วยราคากว่า หก ล้านบาท เพราะอยากให้คุณสามีนั้นกลับมายิ้มได้ไวๆ แต่ไม่ใช่แค่นั้น เธอยังเป็นสาวสุดทุ่มซื้อให้กับญาติพี่น้องอีกหลายคัน และยังมี plan จะซื้อรถคันใหม่ให้กับครอบครัวอีกด้วย เรียกได้ว่าเป็นภรรยาสายเปย์สุดๆไปเลยละจ้า อันดับ สี่ เอมมี่มรกต ผู้หญิงหลายๆคนก็คงจะอิจฉาชีวิตของสาวเอมมี่กันไม่น้อย เพราะหลังจากแต่งงานก็มีชีวิตดุจเจ้าหญิง เนื่องจากสามีอย่างเจมส์จิรายุสนั้นดูแลเอาใจใส่เอมมี่เป็นอย่างดี แต่เจ้าตัวก็ไม่น้อยหน้าเอาใจสามีเก่งเหมือนกัน เพราะสาวเอมมี่ก็เคยเล่นใหญ่ถึงขั้นซื้อรถสปอร์ตหรูราคาแพงสีแดงสวยให้เป็นของขวัญของคุณสามีมาแล้ว แถมเธอยังบอกว่ารถคันนี้ซื้อคืนให้กับสามี ที่ครั้งหนึ่งคุณเจมส์นั้นเคยตัดสินใจขายรถคันโปรดเพื่อซื้อแหวนเพชรมาแต่งเธอนั่นเอง อันดับ สาม แจงปุณณสา เรียกได้ว่าเป็นคู่รักที่ตีกันอยู่ตลอดจริงๆ สำหรับสาวแจงและตลกชื่อดังอย่างแจ๊สชวนชื่น แต่พอบทจะแสดงความรักกับสามี สาวแจงก็ไม่เป็นสองรองใคร เพราะคู่นี้นั้นผ่านอะไรกันมาอย่างมากมาย และพอเป็นเช่นนั้นก็ไม่แปลกที่ทั้งคู่จะเปย์กันไปมา เพราะภรรยาอย่างสาวแจงนั้นก็หาเงินเก่งและเก็บเงินเก่งอีกด้วย และถ้าหากพูดถึงของขวัญราคาแพงที่สาวแจงนั้นเคยซื้อให้กับหนุ่มแจ๊สก็คงจะเป็นช่วงวันวาเลนไทน์นั่นก็คือนาฬิกาสุดหรูที่มีข่าวลือออกไปว่ามีราคาถึง สิบห้า ล้านบาท จนแจ๊สนั้นต้องออกมาชี้แจงว่าไม่เป็นความจริง แต่ที่แน่ๆงานนี้มีหลักล้านอย่างแน่นอน อันดับ สอง ปุ้มปุ้ยพันธิพา นอกจากความสวยแซ่บที่ทำเอาหนุ่มๆหลายคนนั้นต้องอิจฉาหนุ่มกวินดูวาว ที่มีภรรยาสวยหุ่นเป๊ะแบบนี้แล้ว โมเมนต์หวานๆของทั้งคู่นั้นก็ยังน่าอิจฉาอย่างมากอีกด้วย เพราะภรรยาสายเปย์อย่างสาวปุ้มปุ้ย ก็เคยเซอร์ไพรส์วันเกิดของคุณสามี ด้วยการซื้อรถสปอร์ตหรูที่สามีนั้นอยากได้มาเซอร์ไพรส์ถึงหน้าบ้าน แถมพ่วงด้วยแฮชแท็กเลิศๆของสาวปุ้มปุ้ยว่าปุ้ยอดได้แต่ผู้ชายต้องอิ่ม งานนี้ทำเอาสามีถึงกับน้ำตาไหลพร้อมร่านไว้กลางบ้านว่าเลือกเมียไม่ผิดจริงๆ อันดับหนึ่งไฮโซน้ำหวานพัสวี เรียกได้ว่าสวยครบเครื่องจริงๆ สำหรับภรรยาสาวของอดีตนักแสดงหนุ่มนาวินต้า นอกจากจะทำงานทำธุรกิจจนร่ำรวยแล้ว ก็ยังเอาใจสามีเก่ง และเป็นสาวสายเปย์แบบสุดๆ เพราะครั้งหนึ่งไฮโซน้ำหวานก็ถึงขั้นซื้อที่ดินที่เขาใหญ่ ราคาหลักเกือบ สามสิบ ล้าน ให้เป็นของขวัญวันเกิดของนาวินต้า ทำเอาสามีถึงกับเซอร์ไพรส์หนักมาก บอกเลยว่าไฮโซน้ำหวานคือที่สุดของภรรยาสายเปย์แล้วจริงๆ